สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลสิแกงส้มมะรุมใส่ปลาช่อนให้กินเด้อพี่น้อง พอดียายไปร้านค้าล้างแล้วนะล้างเมื่อกี้ ล้างแล้วเรียบร้อย ยายจะแกงมะรุมใส่ปลาช่อน แกงส้มใส่มะรุม อยากกินมาโดนแล้ว พอดีเขาเขาเอ่อเอามาปอกแล้วมาขายเนาะถุงละสิบบาทยายก็เลยโอ้อยากกินเนาะล้างเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนี่เขาปอกมาถุงละสิบบาทเนาะยายก็เลยว่าโอ้ยคือถือแท้ยายก็เลยซื้อมาแกงกินเลยนะคะนี่ถุงละสิบบาทได้พี่น้องหลายคักหลายแน่โอ้ยแน่เราไม่ต้องมานั่งปอกเองด้วยนะล้างเรียบร้อยแล้วยายล้างแล้ว แกงใส่ปลาช่อนปลาช่อนก็อยู่ในตู้เย็นนี่แหละเดี๋ยวยายเทขนมจีนให้กินอยู่บ้านนี่เฮ็ดเดือดแล้วจะเอาเครื่องแกงลงก่อนแล้วค่อยใส่ปลาปลาช่อนแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวยายจะแกงกิน แต่ยายไม่กินเผ็ดนะยายก็ใส่ไม่เยอะนะเพราะว่าให้มะขามเปียกยายก็ใส่ไปแล้วนะมะขามเปียกก็ใส่ใบมะกรูดตะไคร้อะไรเงี้ยใส่บะหลายได้ยานมันเผ็ดเนี่ยอันนี้แกงส้มปักใต้เลยนะคะนี่สั่งมาจากปักใต้เลยนะนี่ยี่ห้อนี้นะสั่งมาจากไก่เด้อพี่น้องเลยบอกกล้าใส่หลายยานมันเผ็ดถ้าเผ็ดต้องใจกินไม่ได้นะคะมันเดือดแล้วมะขามยายก็ใส่แล้วที่นี้ก็ใส่ปลาลงไปเครื่องแกงก็ใส่แล้วใส่ทุกอย่างแล้วนะคะนี่ใส่ทุกอย่างแล้วรอให้มันเดือดมื้ออื่นยายสิผัดอันนี้กินเด้อดอกหอมนี่ซื้อมายี่สิบบาทนี่โอ้ยงามค่ะพี่น้องผัดใส่ไม่ต้องใส่อะไรนะไม่ต้องใส่ไข่ไม่ต้องใส่อะไรเด้อใส่แต่น้ำมันหอยก็อร่อยแล้วนี่มัดละสิบบาทนี่ยายซื้อมาสองมัดมื้ออื่นยายสิผัดให้กินวันนี้กินแกงส้มไปก่อนกินเด็กบอกกินเด็กอะพอดีหลานมานั่งก็เลยบ่มีเวลาเฮ็ดหลานน้องโปรแกรมมาด้วยยายก็เลยไม่ได้ทำมันวุ่นวายยายก็เลยไปส่งเขาแล้วยายถึงมาทำนะเลยบอกน้องสาวว่าเฮ็ดไปแกงหน้าก็บ่ได้ทาแป้งได้เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็สิอาบน้ำนอนเนาะยายก็เลยบ่ได้ทาผงทาแป้งในมื้อนี้อยู่แบบไม่ได้ทาแป้งทั้งวันเลยนะวันนี้อยู่แบบหน้าเพียวๆหน้าสดๆเด้อพี่น้องหน้าสดเด้อพี่น้องหน้าสดๆนี่มะรุมสิบบาทโอ้ยกินกับไปโถดกินกับไปเลยกินให้มันแซ่บๆ แกงส้มให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ยายก็ใส่น้ำตาลนั่นน่ะน้ำตาลอะไรนะ น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง น้ำตาลมะพร้าว ใส่ไม่เยอะนะใส่นิดเดียวพอมีรสชาติ น้ำตาลมะพร้าวยายซื้อมาเป็นมันเป็นแบบกิโล มันเป็นอะไรนะมันเป็นเหมือน เป็นถ้วยอะ ใส่นิดเดียวไม่ได้ใส่เยอะเด้อ ใส่เยอะมันจะหวาน เพราะว่ามันเป็นต้มปลาเนาะ ใส่ให้มีรสชาติเพราะว่าแกงส้มมะรุมมันต้องออกหวานหวานนิดนึงนะคะ ถ้าบ่หวานมันบ่แม่นแกงส้มเด้อ ให้ปลามันเปื่อยแล้วยายถึงจะใส่มะรุม หนาวแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย หนาวคักหนาวแน่ เด้อยายใส่เบิงเด้อ อืม ให้เบิงแกง เอา จิ้มบ่ถือบ่ นี่เห็นบ่น่ากินบ่ โอ้เป็นหยังสิบ่น่ากินพุ่นเห็นบ่ สีสันอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย มากินน้ำข่อยเด้อ เมื่อกี้โทรหา <laughs> เพื่อนบอกว่าสิแกงส้มเพื่อนว่าอ้าวยายคือกินเด็กแท้โอ้ยกินเด็กก็ว่าเป็นหยังกินบ่เบิดกับมื้ออื่นกินใหม่ <laughs> มื้ออื่นกินต่อ กินดึกก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้อันนี้ยายรอให้ปลามันเปื่อยมากๆก่อน ยายจะทำขนมจีนให้กินอยู่เด้อบ้านในเฮ็ด นี่นะคะ เอฟ ซี นะคะแกงส้มมะรุมเด้อพี่น้องหากินยากเด้อ สมัยพ่อแม่ข่อยเด้อหากินง่ายเพราะว่าแต่ก่อนบ้านยายจะมีต้นมะรุม อยู่ <coughs> ต้นหนึ่งอยู่ข้างๆรั้วตรงนั้นน่ะ ชาวบ้านน่ะก็ได้กินด้วยนะต้นมันใหญ่มากแล้วลูกก็ดก แถมแม่ได้ไปขายด้วยนะนี่ แม่ก็ได้ไปขายด้วยนะสมัยแต่ก่อนนะสมัยตอนยายเด็กๆอ่ะแม่ก็ได้ไปขายด้วยแล้วก็เพื่อนบ้านก็ได้ไปเก็บไปกินด้วยใครเก็บแม่ก็ไม่ได้ว่าก็ได้ขายอีกบนเนี่ยเขาเฮ็ดงามเป็นมันอย่างสวัสดิบบาทสื่อกินโหลดมาต้องมานางเฮ็ดคุณเอมสวัสดีค่ะขอบคุณนะคุณเอมสวัสดีค่ะได้แกงมะรุมไปกินดอนดึก <laughs> ผู้ใดว่าย่ายแกงดึกก็สร้างเด้อเด้อ แกงมะรุมใส่ปลาช่อนแกงส้มมะรุมใส่ปลาช่อน นี่ ยายกับปากกาใส่พริกหลายแบบยายยานมันเผ็ด เครื่องเครื่องเทศทุกอย่างยายใส่เข้าไปนี้มะรุมใส่แป๊บเดียวมันก็เปื่อยเนาะยายก็เลยรอให้ปลามันเปื่อยๆก่อน มะรุมน่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วโอ้ยสิบบาทพี่น้องเอ้ยจะมามันมาได้ฟรีโลสิบบาทป้าดมึงไงหลายคักหลายแน่อ่อนด้วยยายก็เลยรีบเอามันมันเหลือถุงเดียวด้วยเนี่ยศูนย์การค้าหมู่เจ็ดเนี่ย ถุงละสิบบาทพี่น้องมึงแน่ ปอกยังไม่คุ้มเลยนะ ปอกยังไม่ได้เลยนะ เอฟ ซี นี่โอ้สิบบาทฝากซื้อมากินโลด ปายาไม่ได้กินนานแล้วแกงมะรุม ปลาสุกแล้วบัดนี้ย่าก็สิใส่ผักได้บัดนี้ โอ้ยสิบ่เต็มหม้อปะโทบัดนี้ โอ้มะรุมสิบบาทเยอะมากเลย เอฟ ซี เอ้ยข่อยล้างสองสามน้ำพุ่นเด้อนี่ โอ้กินมะรุมก็คุ้มแล้ว กินมะรุมเฉยๆก็คุ้มแล้วนะ เอฟ ซี ไม่ต้องกินเนื้อปลากินมะรุมเฉยๆก็คุ้มแล้วนะ อ่อนก็อ่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา มะรุมอย่างเดียวก็คุ้มละ สิบบาทหนึ่ง เพื่อนบอกว่าทำไม เพื่อนลูกๆเขาบอกว่าทำไมยายกินดึกจัง กินดึกแล้วเนาะหลานมานั่งเพิ่น ยายก็เลยแบบอืมเอาเพิ่นไปเฮียนก่อน เขาอยากมากับย่าก็เลยพาเขามาเล่นนิดนึงก่อนจะพาเขาไปนอน ถ้าเขาบอกว่าเขาจะมาเขาก็มานะน้องโปรแกรมมันก็ไม่เหมือนคนอื่นเด้ออันนี้ย่าก็สิพักให้กินเด้อมื้ออื่นนี่ วันนี้ยายก็กินผัดไอ้นั่นไป ผัดอะไรนะคะน้าฮ่องกงไปแล้ว มัดหนึ่งอันนี้มื้ออื่นข่อยก็สิผัดใส่น้ำมันหอยให้กิน พรุ่งนี้ยายว่าถ้ามีเวลายายจะทอดมันฝรั่งให้กินด้วยสื่อมาบ้านได้เห็ดที่พี่น้อง ใส่น้ำปลานิดหนึ่งก่อนเนาะ ใส่น้ำปลาผงนัวนิดนึงบ่ต้องใส่หลายเด้อเพราะว่ามันมีอันนี้แล้วเพราะว่า มันมีเครื่องแกงแล้วเพราะว่าเครื่องแกงสำเร็จรูปยายก็จะใส่ผงนัวนิดนึงไม่ใส่เยอะเด้อ ใส่นิดเดียวพอเห็นว่านิดเดียวไม่ถึงครึ่งช้อนชานะนี่ ใส่น้อยเดียวพอ ก็จะใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้ก็เท่านี้ก็แล้วแล้วเพราะว่ามะขามเปียกยายใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ช้อนเดียวพอน้ำปลา เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บ เพราะยายไม่ชอบกินเค็ม ให้มะรุมมันไปเปื่อยก่อน ปลาน่ะมันเปื่อยแล้วแต่มะรุมยังไม่เปื่อย ปลาแช่เย็นมันเลยต้มมันนานๆหน่อย โอ้ยเป็นตาแซ่บคักพี่น้องเลย อุ้ยหอมจังเลย อือหือ โอ้ยขันใส่หลายกินบ่ได้เลยนะเผ็ด เพราะพริกแกงใต้มันเผ็ดนะ ดีแล้วยายใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียวถ้าใส่เยอะละตายตายอ่อนหลอดเลยนี่พริกแกงใต้มันจะเผ็ดนิดนึงนะ เฮ้ยดีแล้วคอยใส่น้อยเดียวเกือบคอยไม่ได้กินแล้ว ถ้าใส่เยอะนิดนึงนะโอ้ยยายกินบ่ได้เด้อมันเผ็ด โอ้ให้มันเดือดเดือดแห้งๆอะบอกหุ้งมันเปื่อย ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง ให้มะรุมมันเปื่อยนิดนึงเดี๋ยวเก็บของก่อนเรียบร้อยแล้ว แสบปากน้อยหนึ่งเพราะว่ามันเผ็ด เอาอันนี้ไปแช่เดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจะทำไอ้นี่ให้กิน ยายจะทำอะไรนะทอดมันให้กิน ทอดเป็นไฟรายให้กิน โอ้ยอันนั้นก็ไม่ตำพี่น้อง ยายซื้อถั่วมายังไม่ตำเลยมะเขือเทศอ่ะยายก็ซื้อมา มะเขือเทศ โอ้ยมะรุมแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยปลาแซ่บเด้อปลา ดีแล้วที่คอยใส่น้อยเดียวคอยใส่หลายกว่านี้เผ็ดตาย บ่ฮู้ว่าน้องสาวเพิ่นกินย่างบ่ว่าน้องสาวเพิ่นหุงข้าวเหนียว เพิ่นหุงแล้วยายก็ย่างมา เพราะว่าหลานน้อยอัน ห้องมานำยายก็เลยพามา เปื่อยแล้วโอ้ยได้กินแล้วเดี๋ยวสิพาไปกินเด้อ สวัสดีทุกคนเด้อมื้อนี้ข่อยอยู่หน้าสดเด้อเขาบ่ได้แต่งหน้าบ่ได้ทาแป้งบ่ได้เฮ็ดหยังเลย อืมหน้าสดล้วนๆเลยนะคะแป้งเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้ทานะ อาบน้ำแล้วยายก็ทาแต่ครีมกันแดดซื่อๆก็แล้ว แต่บ่ได้ทาแป้ง ตั้งแต่เว้นหุ่นนะ ขี้คร้านทาบ่ได้ไปไส พักหน้าไปในโตกินข้าวแล้วยายว่าสิไปเอาว่านหางจระเข้มานวดหน้าอยู่นี่ เพราะว่ายายปลูกเองอะนี่แผ่นต้นมันนี่แผ่นขนาดนี้นะ ใหญ่มากยายปลูกได้ใหญ่มากลูกสาวยังอยากได้เลยเขาบอกแม่ลูกสาว หนูอยากได้ว่านหางจระเข้จังเลยเพิ่นว่าเพิ่นเห็น ถ่ายรูปส่งไปให้ดู เห็นบอกเขาเดียวได้กิน นี่ยำปลากระป๋องน้ำหมูเสาเนี่ยยายยำปลากระป๋อง ข้าวก็มีแล้วข้าวสิกินเบิดบ่นี่ข้าวหลายตัวกระดอก โอ้ยหนาวเด้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนยายไปดูหมอลำหนาวมากเมื่อคืนหนาวแห้งคักหนาวแห้งแน่พี่น้อง เมื่อคืนยายห่อมิดเลยก็ยังหนาวเมื่อคืนคืนสุดท้ายเนาะยายไป ไอ้นั่นอะอะไรนะใบปอ ใบปอ รัตติกายารัตติกาเจ้าแม่รถแห่ เมื่อคืนยายไปดู ขอบคุณทุกคนเด้อจากพี่น้องคอยติตักเขาไปกินแล้วเด็ดที่นี้ ขอบคุณหลายๆ ตักเขาไปกินก่อนเด้อ ก็ไลค์ก็แชร์ยายหน่อยเด้อ เบิ่งคลิปย้อนหลังให้ยายหน่อยเด้อจ้า ผลสุดท้ายมันก็สุกแล้วยายก็จะปิดแก๊สแล้วป้าคอยสิเปื่อยเบิดแล้วอืมพ่อจบ อืม โอ้เป็นตาแซ่บครับ น้ำก็อร่อย นี่มะรุมดูสิมะรุม โอ้โห พี่น้องเลยบ่แซ่บสิไปใส่ฝีมือยาสมอนเสียอย่าง ใส่มะขามเปียกนะคะ ขอบอก โอ้ยกินมะรุมก็คุ้มแล้วพี่น้องบ่ต้องกินปลาดอกกินมะรุมก็คุ้มแล้ว เอาไว้ยายสอนกินแน่มื้ออื่น เอาให้น้องสาวกินด้วย มะรุมน่ะเอาไว้ให้เขากินด้วยมะรุมสวยมาก แค่นี้ก็เผ็ดจนว่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ไว้น้องสาวพรุ่งนี้ เส้นนี่ก็กินบ่เบิดล่ะ เออ อันนี้ไว้น้องสาวมื้ออื่น เดี๋ยวไปส่งเพิ่น ยายก็สิกินผัดผักมื้ออื่น ยายก็จะกินผัดผัก มาเสียเบิงมาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน นี่ นี่ โอ้แสบบ่เนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ป่าตัวบักไงเลย มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันมาเด้อแกงบักอีหุ่ม ใส่ปลาช่อนเด้อจ้า อืม สิเอาไปวางโต๊ะกินข้าวแล้วบัดทีนี้ โอ้ย สวัสดีจ้ามาเด้อเมื่อกี้ขอน้ำยายด้วยจ้ะแกงส้มบักหุ่มใส่ปลาช่อนอ๋อโอ้ยตัวกินข้าวค่อยกะมะรุมใส่ปลาช่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้กล่องมันเป็นอหย่างดอกมันบ่เต็มจอยายเมื่อยเมื่อยเนี่ยมันได้เครื่องเดียวอ่ะยายจะไปหาใครทำเขาบอกว่ามันแบบใหม่มันออกจริงหรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจด้วยมันเห็นนั่นมีอยู่เครื่องเดียว <laughs> มีอยู่เครื่องเดียวเอ้าข่อยจะไปเอาเนี่ยมาให้กินโอ้ยจะตกป้องเหรอนี่เอ้ากินถ่าเด้อยายจะไปเขาก่อนหนาวก็หนาวหนาวครับหนาวแม่พี่น้องเอ้ยหนาวเข้ามาแล้วลืมสอนสอนระว่างไปก็ได้หลังหันมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อโอ้ยยายเจ็บขายายไปนั่งอันนั้นน่ะไปนั่งดูหมอลำไลฟ์สดบัดทีนี้ยายคุกเข่าอ่ะยื้อขึ้นยื้อลงดูคลิปใช่ไหมที่นี่เราไม่เคยคุกเข่านานแล้วที่นี่ขามันก็เลยตึงยายเลยเจ็บเมื่อวานยายงานเกิดบ่ได้ในเมื่อวานเดินเกือบไม่ได้เลยแหละมันมันตึงแล้วยายก็เลยไปเอายานวดน่ะนวดขานั่งนวดตัวเองตอนแรกสิไปให้เขานวดให้โอ้บ่ไหวเลยนั่งนวดตัวเองนั่งไปนั่งมาเออผ่อนคลายไปนิดนึงโอ้ยอันมัวคือกินข้าวเด็กขยายหนาวก็หนาวกินเด็กก็หนาวก็ดอยมื้อนี่ตอนกลางวันยายใส่ถุงมือนะใส่ถุงมือตลอดเพราะว่ามันหนาวเพิ่งบ่บ่ใส่ตอนนี้กับข้าวนี่เองขอบคุณทุกคนเด้อจ้าผู้ใดจะกินปลาผู้ใดจะกินมะรุมมาเด้อเห็นว่ากะพุ่นเด้อปลาช่อนข่อยก็โตใหญ่อยู่เด้อเดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งเห็นบ่นี่ปลาช่อนเขาอันนั้นสูบสามาอืม มาเด้อมากิน แต่ยายชอบอะไรรู้ไหมตอนนี้ ยายไม่ได้เล็งปลานะ ยายเล็งมะรุม ถ้าแกงกะทิก็อร่อยเหมือนกันนะมะรุมนะ นี่ ยายไม่ได้เล็งอะไรเด้อคอยเล็งบักฮุ่ง ยายเคยกินตอนเด็กๆ โอ้สมัยแต่ก่อนข่อยเป็นเด็กหน่อยเนาะ อืม เผ็ดอยู่เด้อ เผ็ดแห้งอยู่เด้อ เผ็ดอยู่ อืมเผ็ดแห้ง ยายสิกินได้ป่ะนี่ ว้ายเผ็ดแห้งแท้ สงสัยน้องสาวข่อยได้กิน โอ้ยเผ็ดแห้ง โอ้ยเผ็ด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  ตอนซีมคือว่าเผ็ดป่ะ โอ้ยเผ็ด โอ้ย เผ็ดกระดอกกระเดีย น้องสาวข่อยแหละเด้อสิได้กิน โอ้ยข่อยกินน้ำพริกตัวเก่า เผ็ดเผ็ดเผ็ดกินบ่ได้ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดกินกับอันนี้แหละ กับผัดผักต้ม อืมบ่อันบ่มุมอันเก่า อืม เผ็ดแล้วกินไม่ได้เผ็ด ใส่น้อยเดียวเองนะ เห็นไหมในคลิปยายตัก ไม่ถึงช้อนชาเลยยายกินไม่ได้เผ็ดกินไม่ได้คุณเอ ยายเผ็ดมาก กินอันนี้แล้วกันมันมันยังเผ็ด โอ้ยอดอดจอย ฝุ่นก้นได้กินกันน้องคอยไปแล้ว แยบจนว่าแต่ว่ากินบ่ได้เผ็ด อือหือ เอาหนึ่งจังแซ่บอืม อืม ผักลวก อืมผักลวกอันนี้จะแมนอันนั้นเผ็ดโพด อืม โอ้ยเห็นแล้วก็กินบ่ได้เนาะยายสอนเลยมากินเด้อ มื้ออื่นเนี่ยสิยกไปให้เพิ่นทั้งหม้อ ยายตักนิดเดียวไม่ถึงช้อนชานะเมื่อกี้น่ะ ยายรู้ว่าพริก พริกแกงส้มตำมันจะเผ็ด ยายจะใส่นิดเดียวแต่มันเผ็ดอีหลี พริกบ้านเพิ่นคือเผ็ดคักแท้ อืม กินผักลวกแล้วกัน กินนั่นเนี่ย กับข้าวหมูเศร้าเอง อืม เป็นครับ ดีนะกับข้าวหมูเศร้ายังบ่เบิด สวัสดีทุกคนจ้า ยายกินไม่ได้มันเผ็ด มื้ออื่นน่ะไปให้ยายสอนกิน อืม ยายใส่ถึงถึงครึ่งช้อนชาหรือเปล่าไม่รู้ประมาณครึ่งช้อนชามั้ง แต่มันเผ็ดแห้ง พริกไก่มันเผ็ดลุงสิยายไปใส่หรอก แกงส้มแต่ว่ายายตำพริกของยายเองใส่อ่ะมันจะกินได้เอาพริกเขามาใส่มันเลย โอ้ยเผ็ด ไม่น่าเลย เสียดายปักอีหุ่ม อุตส่าห์สิกินแซ่บๆแน่เพิ่นมา ดีนะยังมีน้ำพริกตัวเก่าเหลืออยู่ แล้วกันอด ขอบคุณทุกคนเด้อมากินข้าวนำยาย บ๊ายบาย เหลือตนคนเบิ่ง บ่ได้เหลือตนเจ้าของดอกเหลือตน เอฟ ซี ฟอร์มส่องให้ เจ้าของน่ะว่ามันบ่ได้เงินอยู่แล้ว เงินน่ะไม่เคยได้อยู่แล้ว